อุ๊ย แอบอมยิ้ม น้องปีใหม่แปะภาพดาราหนุ่ม ดีกรีไม่ธรรมดา ทำการบ้านส่งคุณครู เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กที่ความสามารถหลากหลาย สำหรับน้องปีใหม่ ลูกสาวคนเก่งของแม่แอฟทักษอร และคุณพ่อสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยมีพี่ๆแฟนคลับติดตามความน่ารักและผลงานของน้องปีใหม่จำนวนมากค่ะ ล่าสุดแม่แอฟเผยอาชีพในฝันของน้องปีใหม่ ผ่าน ไอ จี Story พร้อมกับภาพที่น้องปีใหม่กำลังนั่งทำการบ้านส่งคุณครู โดยแม่แอฟระบุข้อความว่า เมื่อคุณครูให้ทำการบ้านเรื่องอาชีพ ปีใหม่เลือกสัตวแพทย์ และรูปต้องเป็นพี่หมอเหน่งเท่านั้น ซึ่งพี่หมอเหน่งหรือเหน่งศรัณย์นาราประเสริฐกุล จบจากคณะสัตวแพทย์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ แจ้งเกิดในวงการบันเทิงจากบทอูยอง ในภาพยนตร์เรื่อง Waterboy รักใสๆวัยรุ่นชอบ และละครล่าสุดจากช่องวัน สามสิบเอ็ด ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอที่ประกบคู่กับริชชี่นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย